สำหรับโจทย์นะครับที่เกี่ยวกับความเข้มข้นนะครับเราก็มักจะเจอโจทย์ที่เป็นการผสมกันนะครับของสารไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์เนาะหรือเป็นน้ำเชื่อมนะครับที่มีความเข้มข้นต่างกันนะครับ มีขวดแรกนะผสมกับขวดที่สองแล้วก็เกิดของผสมใหม่ที่มีความเข้มข้นใหม่นะครับเป็นขวดผสม นะครับครูเขียนเป็นแผนภาพให้ดูง่ายๆแบบนี้นะครับว่าโจทย์มักจะให้เป็น ขวดที่หนึ่งนะครับก็จะให้ข้อมูลของความเข้มข้นมานะปริมาตรมานะครับ แล้วเอามาผสมนะครับกับขวดที่สองนะครับที่ มีความเข้มข้นแล้วก็ปริมาตรเหมือนกันเนาะได้ของผสมขวดที่สามก็ต้องมีความเข้มข้นและปริมาตรเหมือนกันนะครับแต่ว่าบางข้ออาจจะถามปริมาตรของขวดหนึ่งอาจจะถามหาปริมาตรของของผสมอะไรอย่างเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องไปคำนวณหานะครับแต่หลักๆก็คือจะมีการพูดถึงความเข้มข้นแล้วก็ปริมาตรนะครับ แต่ข้อมูลสองตัวนี้นะครับเราจะไม่สามารถมาตั้งเป็นสมการได้ เนาะเพราะว่าอย่างเช่นความเข้มข้นนะครับ การที่เรามีการเจือจางเนี้ยนิดนึงนะครับ ความข้นก็จะเปลี่ยนถูกไหมอย่างเช่นสมมติเรามีของความเข้มข้นหนึ่งอยู่นะครับเติมน้ำไปนิดนึงปุ๊บความเข้มข้นเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี้ยเราจะเอามาเขียนเป็นสมการว่าบวกกันแล้วเท่ากับอันเนี้ยก็ไม่ได้นะแต่สิ่งที่จะมาเขียนเป็นสมการได้ก็คือเนื้อสาร นะครับเนื้อสารอย่างเช่นน้ำเชื่อมนะครับมันก็มีน้ำตาลถูกไหมครับแล้วก็เติมน้ำลงไปกลายเป็นน้ำเชื่อม การที่เราเติมน้ำเพิ่มลงไปอีก ตัวเนื้อน้ำตาลมันยังเท่าเดิมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราเอามาเขียนเป็นสมการได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี้ย สิ่งที่จะมาเขียนสมการนะครับในการแก้โจทย์เกี่ยวกับความเข้มข้นคือเนื้อสารนะครับ เนื้อสารของขวดที่หนึ่งมันวัดได้ถูกไหมครับถ้ามาบวกกับเนื้อสารของขวดที่สอง มันก็จะต้องได้เป็นเนื้อสารของขวดที่สาม นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ให้ความเข้มข้นให้ปริมาตรมานะครับเราจะไม่ได้เอามาตั้งเป็นสมการนะ ตัวที่ตั้งเป็นสมการ ก็คือเนื้อสารนะครับโดย จะตั้งเป็นสมการนะครับ ว่าเนื้อสารของขวดที่หนึ่งนะครับบวกกับเนื้อสารของขวดที่สองเนาะจะได้เนื้อสารของขวดที่ผสมกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะตั้งสมการแบบนี้เสมอเลยนะครับอ่ะแล้วถามว่าเนื้อสารเนี้ยหายังไงนะเนื้อสารในข้อข้อนั้นนะครับ เนื้อสารก็คือเอาความเข้มข้นคูณกับปริมาตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เขาให้มาเขาจะให้ความเข้มข้นปริมาตรมา เราจับมาคูณกันนะครับ ได้เป็นเนื้อสารขวดที่หนึ่งก็บวกกับความเข้มข้นคูณปริมาตรของขวดที่สองจะได้ความเข้มข้นคูณปริมาตรของขวดที่ผสมกันนั่นเองนะครับเพราะเพียงแค่ใช้หลักการแค่นี้ในการทำโจทย์นะครับ ไม่ว่าจะให้มาสับสนยังไงนะครับ น้องๆก็จะทำข้อสอบได้อย่างแน่นอนนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างโจทย์นะครับ อย่างข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกมีแอลกอฮอล์อยู่สองขวด ขวดแรกมีความเข้มข้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขวดที่สองเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าต้องการเตรียมแอลกอฮอล์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาตร ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนนะครับ จากแอลกอฮอล์ทั้งสองขวดนี้นะครับ จะต้องใช้จากแต่ละขวดเนี้ยปริมาตรเท่าใด เนาะ ขั้นตอนแรกเราเขียนออกมาเลยว่าแต่ละขวดมีความเข้มข้นมีปริมาตรเท่าไหร่ก่อนนะครับ อ่ะ ขวดที่หนึ่งโจทย์บอกว่าความเข้มข้นเป็นไงฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ อ่ะ แล้วปริมาตรล่ะ ก็ไม่รู้เพราะโจทย์จะหาอยู่ว่าต้องใช้ปริมาตรเท่าไหร่ เราก็ให้เป็น x ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับ ขวดที่สอง ความเข้มข้นเป็นไงครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปริมาตรล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เนาะ แต่เราไม่จำเป็นต้องเขียนเป็นสองตัวแปรนะครับ เพราะเรารู้ว่าอะไร เรารู้ว่าสองขวดเนี่ยผสมกันได้ห้าร้อยนี่ ในเมื่อมาจากขวดแรกเนี่ย x และ ขวดที่สองก็ต้องเป็นห้าร้อยลบ x นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้น ขวดที่สองก็ใช้ปริมาตรห้าร้อยลบ x นะครับ ได้ของผสมที่เข้มข้นเป็นไงครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาตรห้าร้อยตามที่โจทย์ต้องการ เห็นไหม ขั้นแรกก็เขียนเลย แต่ละขวดเข้มข้นเท่าไหร่ ปริมาตรเท่าไหร่ แล้ว สมการนะครับ จากว่าเนื้อสารหนึ่งบวกเนื้อสารสองเท่ากับ เนื้อสารผสม ถูกไหมครับ เนื้อสารคือความเข้มข้นคูณปริมาตรนะครับ ขวดที่หนึ่งเข้มข้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าสิบส่วนร้อย ปริมาตรคือ x นะครับ บวกกับขวดที่สองเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าสิบส่วนร้อย ปริมาตร ห้าร้อยลบ x นะครับ เท่ากับขวดที่สามคือ หกสิบส่วนร้อยนะครับ คูณกับปริมาตรคือ ห้าร้อย เห็นไหมครับ เนี่ยเขียนได้เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องสับสนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เขียนข้อมูลแต่ละขวดมา แล้วเอามาตั้งสมการแบบนี้ ทำได้แน่นอนนะครับ คราวนี้เนี่ยตอนแก้สมการทุกตัวส่วนด้วยร้อยหมดนะครับ เราสามารถตัดได้เลยนะ ก็คิดจากข้างบนนะครับ ก็เป็น เก้าสิบ x ห้าสิบ ก็คูณกระจายเข้าไปก็บวก สองหมื่นห้าพัน นะครับ ลบ ห้าสิบ x นะครับ เท่ากับ สามหมื่น นะครับ ก็แก้สมการเสร็จสรรพได้ x เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซน นี่ก็คือขวดแรกถูกไหมครับ ขวดที่สองก็คือ ห้าร้อยลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นขวดที่สองก็จะเป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้า ลูกบาศก์เซน